ก่อนอื่นผมต้องเรียนด้วยความเคารพนะครับว่า กฎหมายฉบับนี้เราพยายามที่จะเปิดกว้างนะครับให้มากที่สุด ดังท่านประธานได้เห็นว่าในสาระสำคัญของเหตุผลที่เราได้มีการยื่นกฎหมายฉบับนี้นั้นรวมไปไกลถึงนะครับตั้งแต่การเคลื่อนไหวของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และหลังจากนั้นอย่างที่เราทราบดีว่าก็มีการชุมนุมอีกหลายๆครั้ง เราเห็นคล้ายๆกับเพื่อนสมาชิกหลายๆท่านนะครับที่อาจจะพูดทั้งส่วนที่เหมือนกับเราและต่างกับเราว่าถึงที่สุดนะครับเราไม่ต้องการให้ประชาชนที่ออกไปชุมนุมทางการเมืองหรือมีความเคลื่อนไหวทางการเมือง ต้องเจอนิติสงครามหรือถูกกระบวนการทางกฎหมายในการที่จะเล่นงานในรูปแบบต่างๆเราเชื่อว่าคนเหล่านั้นนะครับมีความหวังดีต่อประเทศชาติแม้ว่าสุดท้ายอาจจะมีอุดมการณ์ความคิดความเชื่อที่แตกต่างกันไม่ใช่แค่แตกต่างกันจากประชาชนหลายๆฝ่ายในสังคมเวลานั้นแต่แม้กระทั่งในวันนี้กับผมเองก็อาจจะมีความคิดความเชื่อที่แตกต่างกัน แต่ทำไมเราถึงต้องเสนอกฎหมายที่ครอบคลุมถึงคนทุกๆกลุ่มเพราะถึงที่สุดเราเชื่อว่าประตูบานนี้ที่จะเปิดกว้างให้มีการนิรโทษกรรมจำเป็นต้องเปิดกว้างให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมนะครับเราถึงไม่อยากจะเริ่มต้นการนิรโทษกรรมด้วยการเลือกปฏิบัติต่อคนกลุ่มใด นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมนะครับเราถึงไม่สามารถที่จะระบุข้อกล่าวหาต่างๆอย่างชัดเจนลงไปในร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ได้ เพราะในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่มีการใช้นิติสงครามในการเล่นงานประชาชนผู้เห็นต่างทางการเมืองเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่ามันมีกระบวนการในการใช้เครื่องมือทางกฎหมายหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หนักที่สุดคือมาตราหนึ่งร้อยสิบสองไปจนถึงแม้กระทั่งพรบความสะอาดพรบกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการควบคุมเครื่องเสียงทุกรูปแบบสามารถใช้ในการที่จะกลั่นแกล้งประชาชนที่เห็นต่างทางการเมืองแม้กระทั่งการไม่พกบัตรประชาชนก็สามารถเป็นหนึ่งในมาตรการที่เจ้าหน้าที่รัฐสามารถใช้ในการกลั่นแกล้งคนที่เห็นต่างทางการเมืองได้ดังนั้นเนี่ยการที่จะมาระบุมาตราใดข้อหาใดเอาไว้อย่างเฉพาะเจาะจงเนี่ยเราเห็นแล้วว่าระยะเวลาของความขัดแย้งที่มันกินเวลานานเนี่ยมันยากมากๆที่จะมีการระบุอย่างเฉพาะเจาะจงว่าจะต้องเป็นข้อกล่าวหาใดมาตราใดหรือพรบใด